อีฉีเป็นบ้านของท่าน และมันก็เป็นบ้านของเราเหมือนกัน เจ้าควรเป็นผู้นำมวลมนุษย์ สร้างความสุขสงบและปลอดภัยให้ผู้คน เป็นผู้ปกครองใต้หล้าอย่างที่เจ้าควรจะเป็น
ปล่อยให้แฟนๆรอซะนาน ในที่สุดมหาสงครามที่หลายคนรอคอยก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วครับ กับภาคต่อของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากจีน ชุดกำเนิดพระเจ้า ในตอนที่มีชื่อว่ากำเนิดเทพเจ้า มหาศึกเทพยุทธหลังจากที่กวาดรายได้และคำวิจารณ์อย่างถล่มทลายไปในปี 2023 ในชื่อ Creation of the Gods Kingdom of Storms มหาศึกเทพเจ้าอาณาจักรแห่งพายุ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ชุดนี้ตั้งใจจะสร้างออกมาเป็นมหากาพย์ไตรภาค ซึ่งเป็นการหยิบเอาเนื้อเรื่องมาจากนวนิยายเก่าแก่ของจีนเรื่อง Investiture of the Gods ของซูจงหลินมาทำเป็นภาพยนตร์
你是谁才重要。
เรื่องราวของมหาศึกเทพเจ้าอาณาจักรแห่งพายุเกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ซาง เจ้าชายอินโจวผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ได้ใช้อุบายในการแย่งชิงบัลลังก์จากพระบิดา จนได้ครองราชย์เป็นพระเจ้าอินโจวพร้อมกับมีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางสิงร่าง ซูตาจี หญิงงามในวัง มันจะคอยยุให้เขาใช้ความโหดร้ายในการปกครองแผ่นดิน จนประชาชนอดอยาก บ้านเมืองวิกฤตและเสื่อมโทรม ในอีกด้าน เจียงจื่อหยา นักพรตะผู้มีพลังพิเศษก็ได้รับมอบหมายจากทวยเทพ ให้นำแผ่นจารึกเทพลงมาโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือจากเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ฤทธิ์ของจารึกนี้ก็ทำให้เขาสูญเสียพลังกลายเป็นชายแก่ที่ลงมาในโลกมนุษย์แทน เลยเกิดเป็นการรวมตัวกันของเจียงจื่อหยา หยางเจียน และนาจา ที่ต้องผนึกกำลังทำภารกิจนี้ แต่ก็ถูกแทรกแซงโดยเฉินกงเป้า มันเป่าหูกษัตริย์ และทำให้ความโลภกลืนกินทำให้แทนที่จารึกเทพที่ควรจะใช้ในทางที่ถูกกำลังจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ความปั่นป่วนของทั้งสามทำให้เกิดเป็นการผจญภัยและการต่อสู้เหนือจินตนาการ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับหยินเจียวและจีฟา ตัวแทนจากฝั่งมนุษย์ ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการกระทำของเจียวจือหยาและกษัตริย์ รวมไปถึงจีซาง กษัตริย์ต่างเมืองพ่อแท้ๆของจีฟาที่ได้ออกเดินทาง และบังเอิญไปพบกับปีศาจทารก จึงเก็บมาอุปการะ นำพาไปสู่แผนการกำจัดกษัตริย์คลั่งอำนาจ และให้หยินเจียวขึ้นรับตำแหน่งแทน ท่ามกลางบรรยากาศที่คาดเดาอะไรไม่ได้ เรื่องราวที่เข้มข้นด้านการเมืองขึ้นเรื่อยๆ ราชินีก็ได้สวรรคตจากการโดนสังหาร โดยปีศาจจิ้งจอกในร่างหญิงงาม และหลอกล่อให้หยินเจียวฆ่าพ่อของตนเอง ในด้านของจีฟาก็ต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองเหมือนกัน ว่าจะช่วยพ่อของตน หรือต่อสู้เพื่อกษัตริย์ เกมการเมืองนี้ไม่มีใครตามปีศาจจิ้งจอกทัน กษัตริย์เผยท่าแท้ว่าตนนั้นชั่วแค่ไหน เขาทำทุกอย่างเพราะความต้องการของตัวเอง หาใช่การโดนชักจูงโดยปีศาจ อินโจ จะฆ่าลูกชายของตัวเองและให้ทหารเอกคนโปรดขึ้นครองแทนเกิดเป็นการต่อสู้กันในช่วงท้ายแผนซ้อนแผนกันไปกันมานาจาและหยางเจียนร่วมกันต่อสู้ปกป้องหยินเจียวแม้เขาจะหมดลมหายใจไปแล้วจีฟาก็ต่อสู้กับกษัตริย์แต่ก็ผ่านมาได้อย่างสาหัสส่วนจารึกเทพที่อยู่กับเจียงจือหยาก็ถูกเฉินกงเป้าหมายตาเอาไว้จีซางพ่อของจีฟาก็หนีตายมาได้และถูกช่วยเหลือไว้โดยปีศาจยักษ์ที่เขาเคยรับเลี้ยงไว้ตอนนี้มันได้เติบโตขึ้นแล้วจีฟาและจือหยาก็หนีตายกันไปคนละทิศละทางเจ็บหนักจะต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ที่ซีฉีส่วนหยางเจียนกับนาจาก็ได้นำร่างของหยินเจียวไปที่เทือกเขาคุนหลุนเพื่อทำบางอย่างและเจียงจือหยาที่ถูกทิ้งไว้กลางป่าก็กำลังถูกตามล่าโดยอีกาของเฉินกงเป้าอย่างไม่ทราบชะตากรรม เรื่องราวปฐมบทสงครามกำเนิดเทพเจ้าจบลงเพียงเท่านี้เพื่อสานต่อเรื่องราวในภาคต่อไปกำเนิดเทพเจ้ามหาศึกเทพยุทธ
หลังจากคืนนี้ ในซีฉีจะไม่มีใครเหลือรอดชีวิตเลยสักคน
เราต่างต่อสู้เพื่อครอบครัว
ปีนี้กำเนิดเทพเจ้ามหาศึกเทพยุทธจะสานต่อเรื่องราวสงครามต่อจากภาคก่อนในทันทีพร้อมกับการปรากฏตัวของเหวินจงที่มาพร้อมกับยักษ์ทั้ง4โมลี่โชโมลี่ไห่โมลี่หงโมลี่ชิงและเติ้งชานยี่หญิงแกร่งที่มากไปด้วยวิชาการต่อสู้พวกเขาจะเข้าร่วมกับทัพปีศาจจิ้งจอกและกษัตริย์ของราชวงศ์โจวที่ถูกเลียแผลยื้อชีวิตขึ้นมาได้ในด้านของจีฟาที่ยืนหยัดต่อสู้เขาก็ได้รวมนักสู้จากชีฉีเพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาพร้อมกับการช่วยเหลือของเทพมากมายศึกครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นแต่ยังเป็นศึกเหนือธรรมชาติระหว่างพลังของฟ้าดินเทพเจ้าและปีศาจนำไปสู่บทสรุปของชะตากรรมประเทศและการปูทางสู่ยุคสมัยใหม่ ความยิ่งใหญ่ทะลุจอจะถูกถ่ายทอดผ่านงานกำกับของเวอร์อูซานผู้กำกับภาพยนตร์จากภาคที่แล้วกลับมาสานต่อความอลังการบนสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสริมด้วยทัพนักแสดงที่กลับมาร่วมจอกันครบ งานภาพอลังการส่งเสริมมหาสงครามเหนือจินตนาการที่ต้องไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์เท่านั้นงานนี้สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนๆหนังชุดกำเนิดเทพเจ้าพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีอีกเรื่องจากประเทศจีนได้ใน Creation of Gods Demon Force กำเนิดเทพเจ้าตอนมหาศึกเทพยุทธ 15 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
还记得自己是谁吗？
ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนัง ฝากกดไลค์คลิปนี้ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนัง รู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์ สุดท้ายนี้หากโปรแกรมฉายไม่ได้เลื่อนออกไป 15 พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์โรงแตกอีกครั้งแน่นอน